วันนี้เรากลับมาเรียนต่อบทที่สอง episode สี่สิบแปด คำว่า scare scare ที่แปลว่ากลัว เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ She was scared of the dark. She was scared of the dark. เธอกลัวความมืด เธอกลัวความมืด ภาษาไทยใหญ่ มันนางกูลองรับสิ่ง มันนางกูลองรับสิ่ง ภาษาพม่า ตุมะอมองกูเจ้าแด ตุมะอมองกูเจ้าแด คำว่า the dark the dark แปลว่าความมืด ความมืด ภาษาไทยใหญ่ ลองรับสิ่ง ลองรับสิ่ง ภาษาพม่า อมอง อมอง ตัวอย่างที่สอง The loud noise scared the child. The loud noise scared the child. เสียงดังทำให้เด็กกลัว เสียงดังทำให้เด็กกลัว ภาษาไทยใหญ่ เสียงอันแห้งนั่นเฮ็ดให้ลูกอ่อนโก เสียงอันแห้งนั่นเฮ็ดให้ลูกอ่อนโก ภาษาพม่า เจลองตางกะกะเลကိုကြောက်လန့်စေတယ် เจลองตางกะကလေးကိုကြောက်လန့်စေတယ် ทีนี้คำว่า child แปลว่าเด็ก เด็ก ภาษาไทยใหญ่ ลูกอ่อน ลูกอ่อน ภาษาพม่ากะเล กะเล ตัวอย่างที่สาม Don't worry, spiders don't scare me. Don't worry, spiders don't scare me. ไม่ต้องห่วง แมงมุมไม่ได้ทำให้ฉันกลัว ไม่ต้องห่วง แมงมุมไม่ทำให้ฉันกลัว ภาษาไทยใหญ่ อย่าไม่ใส โกงกาวอ่ำเฮ็ดให้เกาโก อย่าไม่ใส โกงกาวอ่ำเฮ็ดให้เกาโก ภาษาพม่า စိတ်မပူပါနဲ့ ပင့်ကူတွေကကျွန်တော့်ကိုမကြောက်စေပါဘူး စိတ်မပူပါနဲ့ ပင့်ကူတွေကကျွန်တော့်ကိုမကြောက်စေပါဘူး คำว่า spiders แปลว่า แมงมุม แมงมุม ภาษาไทยใหญ่ โกงกาว โกงกาว ภาษาพม่า ปิ้งกู ปิ้งกู